มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน กรมอุตุแจ้งแล้ว หลังมีข่าวพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ แรงสุดในรอบปี จากกรณีที่มีการเผยแพร่เรื่องพายุไต้ฝุ่นโมลาเบเตรียมเข้าไทย 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้ พื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบทั้งหมด ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำการตรวจสอบและชี้แจงแล้วครับ ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลภัยพิบัติในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เรื่องพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ เตรียมเข้าไทย 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้ พื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบทั้งหมด ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม พบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จครับ กรณีที่มีการโพสต์ข้อความระบุว่า แรงสุดในรอบปี พายุไต้ฝุ่นโมลาเบจ่อเข้าไทย 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้ อีสานโดนทั้งภาคนั้น ทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบโพสต์ดังกล่าวและชี้แจงว่า ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด พายุโมลาเบ เป็นพายุที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2563 ครับ ซึ่งพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 ตุลาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยครับ ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกครับสำหรับลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยตลอดช่วงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง ในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 ตุลาคม 2564 ในช่วงวันที่ 23 และ 28 ตุลาคม 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th กรมอุตุนิยมวิทยา หรือติดต่อสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ